ผู้ที่ลงทะเบียนเราชนะเข้าตรวจสอบสิทธิการคัดกรองไม่ผ่านเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ไม่ต้องตกใจครับ เตรียมยื่นขอทบทวนสิทธิ์ วิธียื่นขอทบทวนสิทธิ์จะต้องทำอย่างไร ต้องฟังที่นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ คลิปนี้ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงโครงการเราชนะอีกเช่นเดิมนะครับ เมื่อตอนที่แล้วก็ได้พูดไปถึงผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติที่จะได้รับสิทธิโครงการเราชนะไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองได้รับสิทธิโครงการเราชนะนะครับ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เปิดให้มีการเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www.raochana.com ว่าจะผ่านการคัดกรองได้รับสิทธิ์หรือไม่ มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์และผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ส่วนมากผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์จะมีรายได้เกิน 300,000 บาทในปีภาษี 2562 เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ซึ่งผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ออกมาบอกว่าข้อมูลไม่ถูกต้องจึงทำให้ไม่ผ่านการพิจารณาที่จะได้รับสิทธิ์ อยากจะให้พิจารณาใหม่อีกครั้ง ซึ่งเรื่องนี้กระทรวงการคลังได้ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้ว่าสำหรับประชาชนผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติสามารถที่จะยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้อีกครั้งที่ www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 และสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ที่ขอทบทวนนั้นผ่านหรือไม่ได้ที่เว็บไซต์นี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้นำข้อมูลไปตรวจสอบคัดกรองคุณสมบัติอีกครั้งนะว่ามีคุณสมบัติที่จะได้รับสิทธิ์หรือไม่คือมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานภาครัฐ ข้าราชการการเมืองหรือผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาท ในปีภาษี 2562 ไม่เป็นผู้มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกิน 500,000 บาท เมื่อผลออกมาอย่างไรแล้วก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดนะครับ วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ว่าผ่านการคัดกรองคุณสมบัติหรือไม่ได้พูดไปแล้วนะครับ เมื่อตอนที่ผ่านมาเข้าไปฟังย้อนหลังได้นะครับ ส่วนตอนนี้เป็นตอนที่พูดถึงผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะครับ จะขอทบทวนสิทธิ์จะต้องทำอย่างไร วิธีการขอยื่นทบทวนสิทธิ์เราชนะอีกครั้งมีดังนี้นะครับ เข้าไปที่ www.raochana.com .com ก็จะเห็นคำว่าทบทวนสิทธิ์ที่เป็นปุ่มสีเหลืองนะครับ ก็ให้กดที่ปุ่มสีเหลืองนี้นะครับ ระบบก็จะแจ้งข้อความว่าข้าพเจ้ายินยอมและรับทราบว่าผลการพิจารณาของกระทรวงการคลังในกระบวนการทบทวนสิทธิ์ถือเป็นที่สุด จากนั้นก็ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็คือ เลขบัตรประจำตัว 13 หลัก ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทยนะครับ ไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับ วันเดือนปีเกิดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องนะครับ แล้วกดคำว่าขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เมื่อผลการพิจารณาทบทวนสิทธิ์จะออกมาเป็นเช่นไรถือว่าเป็นอันสิ้นสุดนะครับ วิธีการขั้นตอนของการยื่นขอทบทวนสิทธิ์โครงการเราชนะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ขอทบทวนสิทธิ์อีกครั้งจะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาโครงการเราชนะมาใช้จ่าย เพื่อจะได้ผ่านช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระบาดนี้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆของอาเปียกหรือคลิปดีๆของอาเปียกแบบนี้นะครับ ก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนครับ